สวัสดีครับผมกล้าทีเคมาเจอกันบนรถเหมือนเดิมนะครับทุกวันแบบนี้กับส่องไกลส่องไกลสตอรี่ และทีเด็ดส่องไกลนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันเหมือนเดิมด้วยนะครับวันนี้ วันจันทร์นะครับเมื่อวานนี้หนึ่งวันขออนุญาตหนึ่งวันเพราะว่ามีภารกิจส่วนตัวช่วงที่ฝนกำลังตกพอดีก็เลยไม่รู้ว่าจะหาจังหวะอัดตอนไหนนะฮะก็เลยไม่ได้มาพบกันส่วนวันนี้เนี่ย ก็ตั้งใจว่าจะมาฝากกันทีเดียวสองตัวเพราะว่าหนึ่งตัวเนี่ยอีกหนึ่งคลิปนะเป็นการอัปเดตของวันนี้ส่วนคลิปนี้เนี่ยจะเมาส์เรื่องเมื่อวานนะครับไปสืบมาพอสมควรแล้วแล้วก็น่าพูดถึงหน่อยเป็นดราม่าที่หลายคนนั้นนำไปพูดต่อกันต่างๆนานาครับบางคนพูดโดยไม่ได้ทราบ รายละเอียดที่แท้จริงหรือบางคนนั้นก็รู้แต่พูดเกินหรือว่าไม่รู้เลยแล้วไปพูดเกินก็มีนะครับก็เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องของดราม่าที่สนามราชมังคลากีฬาสถานเมื่อวานนี้นะครับระหว่างท็อตแนมฮอสเปอร์กับเลสเตอร์ที่มันไม่เกิดขึ้นนะครับมีตัวแปรที่ควบคุมไม่ได้ก็คือฝนตกนะครับแต่มันมีหลายตัวแปรที่สามารถควบคุมได้และถูกควบคุมแต่ไม่เกิดขึ้นก็มีนะครับดังนั้นเนี่ย ก็น่าสนใจครับวันนี้เรามาพูดถึงกันวันนี้ก็เดี๋ยวจัดเต็มเลยประมาณราวๆ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับก็เอาเรื่องแรกก่อนเลยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ว่าก่อนเริ่มเกมประมาณราวๆสองชั่วโมงนะครับ เกือบเกือบสองชั่วโมงเนี่ย มันมีฝนตกลงมานะครับแถวแถวรามคำแหงลาดพร้าวมีนบุรีรวมถึงในย่านพระรามเก้าซึ่งเป็นจุดไข่ปลาของสนามฟุตบอลแห่งนี้นั่นคือสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับตกลงมา แล้วมันหนักขึ้นเรื่อยๆครับจนสนามน้ำขัง พอจะไปวอร์มทีมเนี่ยมันก็วอร์มไม่ได้เพราะว่าน้ำมันขังแล้วฝนมันก็ ทำให้น้ำมันระบายออกไปช้าครับระบายไม่ได้นะฮะ สุดท้ายเนี่ย พอถึงเวลาแข่งผมเองยังไม่ได้ดูนะผมไม่ได้ไปสนามนะครับผมจะหาดูการถ่ายทอดสด รอดูปุ๊บเนี่ย อ้าว พอจะถ่ายทอดสดนะครับปรากฏว่า ทำไมเปิดช่องสามมาหมายเลขสามสิบสามเนี่ยแล้ว มันดัน ไม่มีฟุตบอล ยังเป็นเรื่องเด่นเย็นนี้ยังเป็นเอ่อละครพิเศษที่มาที่มีคุณมอสปฏิภาณนะฮะอ้าวก็แปลว่าที่สนามนั้นคงจะมีการเลื่อนละมั้งน้ำท่วมฝนตกก็คิดในแง่ดีว่ามันเลื่อนนะครับก็เลยรอก่อนดูรอเลยเปิดทิ้งไว้งั้นนะ ได้เรตติ้งกันไปเปิดรอสุดท้ายครับมีประกาศออกมาจากสนามครับเพื่อนๆแจ้งมาใน Facebook ว่าอ่าเลื่อนครับไม่ไม่ใช่เลื่อนยกเลิกไปเลยครับ cancel ไม่ใช่ postpone นะครับคือ cancel แปลว่ายกเลิกนะครับ ยกเลิกการแข่งขันครับโดยให้เหตุผลว่าสนามไม่อยู่ในสามารถสภาพที่สามารถใช้งานได้โดยไม่ได้แจ้งเรื่องของไฟล์บินไม่ได้แจ้งเรื่องของอื่นๆนานาใดๆแค่แจ้งว่าสนามมันใช้ไม่ได้ก็เลยไม่เตะนักเตะของสองทีมก็เลย เอ่อออกมาขอบคุณถือป้ายขอบคุณแฟนบอลซึ่งเป็นป้ายที่เตรียมไว้ตอนจะจบเกมอยู่แล้วครับแต่ดันมาได้ใช้ตั้งแต่เกมไม่เริ่มเพราะว่าเกมมันไม่เกิดขึ้นนะครับก็เรื่องนี้ครับ มีหลายคนที่วิพากษ์วิจารณ์เยอะเช่นแฟนบอลเนี่ยโอ้โหสาเก็บตังค์ซื้อตั๋วราคามหาศาลเลยหลายพันอยู่นะทั้งค่าเครื่องบินมาจากต่างจังหวัดบินมาจากต่างประเทศก็มีมีแฟนบอลดราม่าหน่อยมาจากยุโรปเลยอยากมาเที่ยวไทยอยู่แล้วโอ้โหมีสเปอร์ด้วยก็เลยมาเที่ยวไทยแล้วก็มาดูบอลเป็นการปิดท้ายก่อนจะบินกลับแต่มันไม่เกิดขึ้นนะครับก็มีคำถามเกิดขึ้นเรื่องของความมีมาตรฐานเรื่องของ standard ฟุตบอลไทยสุดท้ายเนี่ย มันไม่เกิดขึ้นนะครับแล้วแล้วทางเจ้าของสนามหรือว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยนั้นเขาก็เลยให้ ให้เหตุผลนะครับว่าที่ไม่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่าสนามเนี่ยมันไม่อยู่ในสภาพที่สามารถใช้งานได้มีการพูดคุยกันสามฝ่ายครับนั่นคือฝ่ายจัดการแข่งขัน ที่ไม่รู้เป็นใครเนาะเป็นฝ่ายจัดอะผมก็ไม่แน่ใจไม่แน่ใจว่าเป็นใครแล้วก็ตัวแทนจากสองสโมสร นะครับแน่นอนว่าตัวแทนจากสองสโมสรนี่คือมืออาชีพอยู่แล้วนะครับทั้งเลสเตอร์แล้วก็ทั้งเอ่อสเปอร์นะครับก็มาพูดคุยกันเล็งเห็นว่าเดี๋ยวนักเตะบาดเจ็บนะครับมันจะไม่ส่งผลดีต่อทีมเพราะว่ามันจะส่งผลกระทบต่อทีมเพราะว่า เดี๋ยวนักเตะบาดเจ็บเจอหลุมเจอบ่อแล้วฟุตบอลเนี่ยมันอยู่บนน้ำเนี่ยแล้วมันไม่กลิ้งต่อคือเวลามันผ่านบอลไปจริงตรงริมมุมธงตรงกลางสนามเนี่ยบอลโดนน้ำปุ๊บเนี่ยแล้วมันหยุดมันไม่เคลื่อนที่ต่อมันอาจจะทำให้นักเตะบาดเจ็บแล้วบอลฟุตบอลมันก็ไม่กลายเป็นฟุตบอลนะครับก็เลย ยกเลิกไปอันนี้เป็นมุมมองความคิดเห็นนะฮะของของทางฝ่ายจัดเขาและทางการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ออกมาพูดซ้ำว่าเอ้ยเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่ามันไม่ได้ปรับปรุงมานานสนามมันสามสิบกว่าปีแล้วนะครับการจัดการทันสมัยมันก็ยากหน่อยที่ผ่านมาต้องการพูดคุยเรื่องของการระบายน้ำกับทางกรุงเทพมหานครเพราะว่าโดยโดยรอบสนามเนี่ยนอกจากคูคลองที่ทางการกีฬาเนี่ยขุดเองไม่มีทางระบายน้ำอื่นนะครับซึ่งก็จะทราบอยู่แล้วว่า รามคำแหงเนี่ยน้ำท่วมประจำเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำรามคำแหงลาดพร้าวเนี่ยพื้นที่ต่ำมากซึ่งมันจะทำให้น้ำท่วมเร็วขังเร็วและระบายช้า ก็ที่ผ่านมาเนี่ยทางท่านชัชชาติก็แก้ไขอยู่แล้วแต่แค่ไม่ได้แก้ไขตรงส่วนของรามคำแหงซึ่งเป็นพื้นที่ของภาครัฐที่กรุงเทพเนี่ยเข้าไปแตะต้องยากหน่อยนะครับก็เลยไม่เกิดการเชื่อมต่อระหว่างภาครัฐและก็ทางกรุงเทพมหานครเองนะฮะก็เบื้องต้นนะครับตรงนี้คือทางกทออกมาบอกแบบนี้แต่มันมีสาเหตุสำคัญอยู่หนึ่งเรื่องนะครับนั่นคือเรื่องของ ไฟลต์บินของทาง ทางสเปอร์เขาที่เขาจองเร็วมากกะว่าเตะห้าโมงจบหนึ่งทุ่มสองทุ่มครึ่งถึงสนามบินและสามทุ่มแม่งบินเลย take off จากสนามบินไปเลยนะครับซึ่ง ซึ่งเนี้ยมันก็บอกว่าทางสเปอร์ผิดไหมก็ไม่ผิดนะครับเขาวางแผนแบบนี้เขาเตะจบเขา bye bye นักบอลแฟนๆแล้วก็อาบน้ำรีบไปซึ่งก็ทุกอย่างตระเตรียมในฐานะความเป็นมืออาชีพอยู่แล้วแต่เผอิญเผอิญว่าฝนตกนะครับก็ทางฝั่งสเปอร์เองก็ไม่ได้ต้องการจะเตะ แต่ว่าเลื่อนเวลาเขายังต้องการเตะบนสนามหญ้าตอนตามเวลาเดิมคือ ห้า พี เอ็ม หรือว่า ห้าโมงเย็นแม้ว่าฝนตกก็ตามแต่เขาเตะได้ถ้าเกิดสนามมันรองรับได้เขาพร้อมเตะตามเวลาเพื่อจะได้บินกลับตามเวลาหลายคนไปคิดว่าเฮ้ยทำไมสเปอร์ไม่เลื่อน flight ล่ะเอาไอ้เชี่ยเขามีกำหนดการมาแบบนี้เขาจองมาตั้งแต่ตอนอยู่อังกฤษเลยจองแบบเป็นหลาย step ไปเพิร์ธข้ามมาแบงคอกแล้วไปสิงคโปร์ต่อเป็น step เป็นเป็นทุกอย่างเป็น schedule หมดเลยครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้เขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แต่ตัวทีมเองเนี่ยก็ต้องการเตะครับไม่ได้ไม่อยากเตะนะครับต้องการเตะท่ามกลางสภาพฝนนั่นแหละแต่แค่ว่าสนามต้องพร้อมด้วยพอสนามพร้อมเขาก็เลยเล็งเห็นว่าไม่ควรเตะดีกว่านะครับนั่นคือเรื่องอีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องครับคือทาง เจ้าของสนามก็คือการกีฬาแห่งประเทศไทยก็บอกว่าจะมีการพูดคุยเรื่องการปรับปรุงสนามนะครับที่ผ่านมาเคยปรับปรุงสำเร็จแล้วกับการปรับปรุงที่สนามสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีนั่นเป็นการปรับปรุงที่มีงบประมาณเพราะว่าทาง เอ เอฟ ซี โยนตังมาให้โยนตังมาให้เลยตุ้มเพราะว่าต้องการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลเอเชียรายการใหญ่ ก็เลยโยนตังมาให้ก็เลยปรับปรุงเสร็จภายในห้าเดือนคือมีตังแต่เคสเนี้ยทางการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นเจ้าของสนามโดยตรงเลยก็มีตังนะครับถามว่ามีไหมก็มีนะฮะมีตังแต่ไม่ได้เอามาทำตรงนั้นการเช่าคอนเสิร์ตให้คอนเสิร์ตลงเล่นการเช่าเทศกาลดนตรีต่างๆนานาเนี่ยก็มีเกิดขึ้นแต่ก็ไม่ได้เอาตังมาเม็ดเงินมาทำตรงนี้มากเท่าไหร่อย่างการปรับปรุงสนามเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับก็คือต้องเข้าใจว่าการรื้อระบบการหาจุดระบายน้ำการทำอะไรเงี้ยมันนานมากซึ่งทาง กกทเองก็เลยไม่อยากเสียเวลานานกับตรงนี้ก็เลยไม่ทำสุดท้ายก็เลยปล่อยคาราคาซังมาตรงนี้นะครับนั่นเองก็ต้องดูกันว่าต่อไปจะมีการแก้ไขหรือไม่เพราะว่าในปีหน้านี้เนี่ยมันจะมีฟุตบอลที่กลับมาเตะในเมืองไทยหลายรายการมากมายในปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะเพราะว่ามันเป็นช่วงพร้อมกับฟุตบอลโลกด้วยโอลิมปิกเกมส์ด้วยเนี่ยมันน่าจะมีโปรแกรมช่วงต้นปีเยอะดังนั้นเนี่ยอาจจะกลับมาใช้ราชมังก็ได้หลังจากไปใช้สนามมาทั้งธรรมศาสตร์รังสิตไปใช้ บี จี มั่งไปใช้นู่นใช้นี่มาหลายทีแล้วก็ควรจะกลับมาตามที่นักเตะชื่อดังอย่างชนาธิปบอกไว้ว่าเฮ้ยกลับมา ไม่ได้เตะราชมังเลยใครเตะบ้างก็ไม่รู้แต่กูไม่เคยเตะห้าปีแล้วก็เรื่องจริงก็มันก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกันนะครับอ่ะประมาณนี้ฮะก็คือเป็นดราม่าที่เกิดขึ้นซึ่งสเปอร์ถามว่าผิดไหมก็มีส่วนผิดนิดนึงที่ flight มันเร็วแต่คือว่าเขาจองไว้ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วส่วนเลสเตอร์เองอยู่เมืองไทยต่อเดี๋ยวพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้เนี่ยวันพุธมั้งถ้าผมไม่แน่ใจตารางนะยี่สิบหกอ่ะเขาเตะอุ่นเครื่องกับท่าเรือด้วยนะครับเตะที่แพทสเตเดียมด้วยก็ไม่ได้เรื่องที่ที่เหนือบ่ากว่าแรงของสองบอสใหญ่ทั้งคุณป๊อปอัยวัฒน์นะครับที่เป็นเจ้าของสโมสรเลสเตอร์แล้วก็รวมถึงทางด้านของเอ่อคุณมาดามแป้ง ทางคุณนวลพันธ์ล่ำซำซึ่งก็เป็นเหมือนดูโอกันอยู่แล้วซีอยู่แล้วครับก็คุยกันง่ายฮะก็ ดูแล้วงานนี้เกมนี้จะเป็นประโยชน์ต่อบรรดาแฟนบอลชาวไทยมากซึ่งเห็นว่าจะให้แฟนบอลบางส่วนที่มีตั๋วบัตรจากเกมเลสเตอร์เจอสเปอร์เนี่ยมาดูได้ด้วย ห้าพัน คนครับแล้วก็มีแฟนบอลท่าเรือที่จะได้นั่งหลังประตูอีกห้าอีก หนึ่งพัน คนไม่รู้ว่าจะจัดการแบบไหนต้องรอดูแล้วฝนจะตกไหมอีกเรื่องนึงนะครับอ่ะประมาณนี้ครับก็คลิปแรกประมาณนี้ติดตามได้ส่องไกลสตอรี่ส่องไกลและทีเด็ดส่องไกลนะครับเรื่องดราม่าจริงๆมีเยอะกว่านี้แต่ขอพูดแค่นี้พอเดี๋ยวซวยนะฮะเดี๋ยวจะโดนฟ้องเอาก็เชื่อว่า เป็นบทเรียนแล้วกันครับเชื่อว่าเดี๋ยวรับไปหลังจากนี้นั้นจะมีเรื่องราวอีกมากมายที่ที่เกิดขึ้นและเป็นดราม่าเกี่ยวข้องเกี่ยวดองกับการเมืองก็รอดูเลยวงการกีฬาไม่ทางพ้นจากการเมืองแน่นอนครับโอเคประมาณนี้อีกคลิปอัปเดตของวันนี้ล่าสุดอัปเดตเมื่อกี้เลยก่อนห้าโมงนะครับเป็นเรื่องของเสื้อบอลด้วยเดี๋ยวมาอัปเดตกันต่ออีกหนึ่งคลิปครับ